โอ้โหโอ้โหนาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกอยู่ไหน
ข้างบนข้างบน
ตั้งนาฬิกาปลุกแต่เช้า
เปิดไฟ
<laughs> อยากเห็นคน
มันมีน้ำหนักตรงนี้
หืม อ่ะ นาฬิกาปลุก ตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เท่าไหร่
อืม
อักอัว จะมาแอบส่อง ว่าถอดถอดเหล็กไหม หัวโอ้โหหัวบานได้ใจว่าจะลุกไปไหนนะจะไปไหน
เอาละ
ไปห้องน้ำ อือตามตาม ตามเดี๋ยวมามาทำปลาสบะให้กินเอ้ยปลาสบะ ปลาแซลมอน
สับ
กินป่ะ โอเค